กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยฮะพบกันอีกเช่นเคยในช่อง oxyx ฮะก็ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ผมขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับนะครับทุกคนแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ปี สองพันยี่สิบสาม นะแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับทุกคนก็ผมก็อวยพรไม่เก่งผมก็มีแค่นี้แหละทุกคนก็ มาวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะทุกคนก็ทุกคนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเคยในหน้า interface ปกติ เปิดคลิปมาก็น่าจะเป็นเอ่อหน้าเป็นเป็นหน้า interface ของ พี บี เลยใช่ไหมก็วันนี้ปีใหม่แล้วก็อยากจะเอ่อทำคลิปที่มันแบบหลายๆเกมให้มันมีความหลากหลายลงช่องเราบ้างก็คือแบบ ไม่อยากจะให้แบบทุกคนเบื่อมีแค่เกม พี บี อย่างเดียวก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีเกมอื่นที่เล่นนอกจากเกม พี บี นะผมขนาดผมยังเป็นเลยผมไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นแหละก็ตามนั้นแหละทุกคนก็อยากจะให้แบบ ช่องเรามีความหลากหลายบ้างผมก็จะปีนี้ผมก็พยายามจะอัปเดตเอ่อคอนเทนต์ที่แบบว่าหลายๆเกมลงมาในช่องบ้างนะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะแล้วก็สนุกกับคอนเทนต์ที่ผมทำนะทุกคนโอเคมาเรามาอธิบายคร่าวๆในเกม เอ่อ Battlefield สองพันสี่สิบสอง กันทุกคนก็เกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง เป็นเกมแนวเอ่อสงครามโลกเอ้ยไม่ไม่ใช่สงครามโลกเป็นแนวสงครามเต็มรูปแบบมีทั้งรถถังเครื่องบินยิงกันสนั่นหวั่นไหวในแผนที่ขนาดใหญ่นะทุกคนแล้วก็เป็นเกมแนว tactical เอ่อไม่ใช่เดินหน้ายิงเหมือน พี บี นะเป็นเกมที่แบบเน้นความสมจริงนะทุกคนยิง สองสาม นัดก็คือตายได้แล้วนะทุกคนก็โอเคน่าจะเป็นอย่างนั้นส่วนโหมดเนี่ยโหมดจะเป็นโหมดเอ่อมีอยู่ไม่ไม่กี่โหมดมี Conquest Blackout มี Team Deathmatch ด้วยนะทุกคนมี Team Deathmatch ด้วยอ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปเอ่อเป็นคอนเทนต์แยกอีกทีแล้วกันนะก็ โหมดคลาสสิกของเขาก็น่าจะเป็นโหมดเอ่อนี่นะทุกคนเป็น Conquest แต่ว่าเอ่อจำนวนที่เล่นกันน่ะมันจะมีหกสิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะประมาณนั้นก็คือแบบเล่นกันเยอะๆนี่แหละจะได้แบบแผนที่ใหญ่ๆเวลายิงกันจะได้สนุกสนานนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันในเกมกันว่ามันจะเป็นยังไงจะกับเจ้า เอ่อ Battlefield สองพันสี่สิบสอง แล้วก็เป็นคลิปแรกของปีนี้ด้วยนะทุกคนที่ไม่ใช่เกม พี บี ผมหวังว่าทุกคนน่าจะ enjoy แล้วก็สนุกกับคลิปนี้โอเคทุกคนปะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกัน โอเคมาครับทุกคนเราเข้ามาสู่เกมกันแล้วทุกคนก็ผมขอเริ่มต้นที่โหมด team deathmatch ก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าเรามาสร้างความคุ้นเคยกันดีกว่าเพื่อว่าเผื่อบางคนเขาอาจจะยังไม่ได้เล่นเกมนี้ทุกคนคือแบบไม่เคยเล่นเกมนี้เรามาสร้างความคุ้นเคยกัน คือเออผมลืมบอกเรื่องตัวละครมันมีแบบเออตัวละครมันจะมีไม่เหมือนกันนะทุกคนคือแบบว่า skill ไม่ใช่ไม่ใช่ skill ดิ เออเรียกว่าความสามารถของแต่ละเอ่อแต่ละตัวละครมันไม่เหมือนกันแล้วก็เป็นสายด้วย สายตัวละครไม่เหมือนกัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างสายผมอ่ะมันจะมี เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียง อย่างสายผมเนี่ยมันจะมีพวกเอ่อ Assault เอ่อ Support แล้วก็ Engineer แล้วก็ Recon ส่วน skill ตัวละครเนี่ยอย่าง Assault เนี่ยเขาเรียกว่าหน่วยจู่โจมแล้วก็ส่วน Support ก็คือแบบพวกแพทย์สนามพวก medic อะไรพวกนี้ทุกคนก็อะไรประมาณนั้นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างหลังข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า อุ๊ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหลังเข้าทุกคน คือเกมนี้คือแบบมัน สมจริงเกินไปอ่ะ นี่ไง ต้องอ้อม อือหือโอ้โห ตามนี้ทุกคน <laughs> ตามนี้แหละ ก็จะพูดยังไงดีอ่ะจะพูดคือจะบอกว่าไอ้เจ้าเกมเออเนี่ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยนี่คือ Assault Engineer Support Recon อ่ะผมขอแยกก่อนนี่คือ Assault คือหน่วยจู่โจม Engineer ก็คือแบบพวกแบบเอ่อพวกสร้างอุปกรณ์เอ่อสนับสนุนทีมอะไรพวกนี้ส่วน Support นี่คือพวกแพทย์สนามอะไรพวกนี้ส่วน Recon นี่คือ ตรงๆเลยสาย sniper ทุกคนคือสายส่องนั่นเองจะมีเอ่ออุปกรณ์เกี่ยวกับการแบบเอ่อ sniper เกี่ยวกับการส่องอะไรพวกนี้คือมันก็จะแยกแบบแยกเหล่าไปอีกนะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแยกเหล่าเข้าไปอีกคือแบบ เอ่อถ้าทุกคนเล่นอ่ะเดี๋ยวผมจะ ถ้าทุกคนเคยเล่นอ่ะก็คงไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่เคยเล่นก็อาจจะงงๆนิดหน่อยเดี๋ยวเอ่อผมลงคลิปบ่อยๆเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก็น่าจะเข้าใจเองอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นสายเอ่อ Recon ละกันอ่ะขอเป็นตัวนี้ละกันนะอ่ะตามนั้นอ่ะผมขอ drop ตัวนี้ก่อน โอเคสาย Recon ตัวนี้ก็คือมันสามารถวางจุดเกิดได้อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะผมวางจุดเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาผมตายตรงไหนใช่ป่ะผมก็จะมาเกิดตรงจุดที่ผมวางไว้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ skill ก็คือนี่ นี่ ก็คือแบบเนี่ยเหมือนเป็นเรดาร์ส่องว่าศัตรูอยู่ไหนอะไรเงี้ยเราสามารถจับตำแหน่งของศัตรูได้อะไรประมาณนั้น ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกพวกสายอะไรพวกเนี้ยจริงๆ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นสายแบบพวกเอ่อ ผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วแหละอะไรประมาณนั้นก็อาจจะลืมๆบ้างๆไม่ค่อยได้เล่นบ่อย อาจจะแบบ เนี่ยมันจะเป็นสายแบบอะไรประมาณเนี้ย เขาสร้างเขาสร้างของเนี้ยคือรู้ได้เลยว่ามันต้องมีคนที่เล่น Engineer แน่นอน อืมคนไปไหนหมดวะ คนมาเล่นน้อยทุกคนด่าน team deathmatch อะเพราะว่ามันมันไม่เหมือนด่าน Conquest ผมบอกให้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงข้างหลัง เนี่ย เคาะเคาะกันทีสองทีก็ตายแล้วจริงบอกให้ ไอเกมพวกเนี้ยแล้วก็พยายามแบบเวลาเราเล่นอ่ะพยายามอย่าแบบว่าบ้าบ้าเอ่อบ้าคิวเกินไปถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่ว่ามันก็ มันเราเราเราก็จะแบบ เขาเรียกว่าไงนะเราก็แบบ เราก็จะเอ่อ เพราะว่ามันเป็นเกมแนวส่ง เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นเกมแนว tactical ทุกคนคือมันมันมันสมจริง เราไม่สามารถที่จะแบบเดินโยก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 เงี้ยเหมือนเหมือน พี บี ได้ไง ก่อนนะ เราต้องหา คลิปนี้ก็อาจจะแบบเงื้องงะงะหน่อยนะคือ ผมก็เพิ่งโหลดมาแบบ เมื่อก่อนนะเคยเล่นเคยเล่นอยู่แต่ทีนี้รู้สึกว่ามันบั๊กมันเยอะพอบั๊กมันเยอะแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ตาย เกมนี้เออแล้วก็ลืมบอกว่า ช่างสังเกตแล้วก็ฟังเสียงไว้ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้ จริงๆนะทุกคนจริงๆนะผมบอกให้จริงๆนะเป็นจริงๆ นี่ดีนะทีมแบบยังน้อยอยู่ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ค่อยแบบคนเยอะเท่าไหร่ถ้าคนเยอะจะวุ่นวายกว่านี้จริงถ้าคนเยอะวุ่นวายกว่านี้มากๆ ผมได้ยินเสียงอะ ผมได้ยินเสียงเขาวิ่งมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่อยู่ในเนี้ย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ตาย คือมันแผนที่ขนาดใหญ่อะ โอ้โหไม่ทันว่ะ แล้วก็เวลาเวลาเรายิงอะเวลาเอ่อ เวลาเรายิงนะทุกคนคือแบบถ้าระยะใกล้อะเราสามารถกดยิงได้เลยคือเราไม่ต้องเล็งแต่ถ้าเกิดว่าระยะไกลอะคือเราก็ต้องเล็งนะเพื่อความแม่นยำจริงๆถ้ามันไกลเกินอะมันไกลเกินมันไม่สามารถยิงได้จริงผมบอกให้เพราะมัน เกมเอ้ยเอ่อมันมันมันต้องเน้นแบบความสมจริงอะนี่ไง ตัวนู้นตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนเดี๋ยวขอวางจุดเกิดก่อน จุดเกิดตรงนี้แหละง่ายดีแล้วเราก็สแกนเลยครับสแกนเลยครับไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดว่ามัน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 มีคนอยู่มันจะแบบเป็นเป้าขึ้นมาเลย เป็นเป้าสีแดงขึ้นมาเลย ฟังเสียงดีๆทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินอยู่เนี่ย หาไม่เจอคนน้อยปกติจะเล่นคนเยอะ เอ่อสิบหกคนน่ะจริง เอ่อแมตช์หนึ่งก็ สองร้อยคิวอะไรประมาณนั้น คลิปนี้ก็อาจจะแบบ ยาวนิดหน่อยนะเพราะว่าเกมนี้มัน มันเน้นระระยะยาวอ่ะไม่ใช่ระยะยาวเลยคือมันเล่นกันนานเอางี้ดีกว่ามันเล่นกันนาน อันนี้เหรอเนี่ยเนี่ยพวกเราโดนเก็บละ โอ้ย เนี่ยแหละมันก็วุ่นวายอย่างนี้แหละทุกคนมันก็เดินไปเดินมานี่แหละด่านเอ่อ ทีมเดธแมทอะโหมดเนี้ย ตาย แล้วก็พยายามเลาะเลาะเลาะเนี่ย แล้วก็เลาะของเราไปเรื่อย ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ถนัดสายนี้เท่าไหร่หรอกผมบอกให้ เนี่ยเห็นไหมยิงไม่กี่ทีก็ตายแล้ว แต่ก็ต้องช่างสังเกตหน่อยนะผมบอกให้ แล้วก็เออเกมนี้มันมีของแต่งปืนด้วย ของแต่งปืนเดี๋ยวอธิบายทีหลังเอ้ยอธิบายเลยเลยก็ได้ ของแต่งปืนคือ option เสริมที่ทำให้เอ่อประสิทธิภาพของปืนมันดีขึ้นนะทุกคนก็ประมาณว่าเดี๋ยวเรามันมันจะมีการปรับอยู่เอ่อในเกม หน้าหน้าล็อบบี้มันสามารถปรับปรับได้ส่วนถ้าเกิดว่า มันสามารถปรับในเกมได้อ่ะสมมติเนี่ยเรากดตัว ทีเนี่ยเราอยากได้ red dot อยากได้แบบเออเนี่ยกระสุนเพิ่มอะไรอย่างงี้อ่ะอยากได้เลเซอร์อะไรคือแบบมันช่วยมันช่วยได้หลายอย่างทุกคนคือแบบว่ามันสามารถทำให้แบบ อ่ะอย่างเรามีแท่นจับใช่ไหมก็สามารถยิงปืนได้นิ่งขึ้นอะไรขึ้นคือคือแบบถ้ามีเลเซอร์ก็สามารถแบบบอกตำแหน่งศัตรูได้แบบ โอ้โห มันเยอะอะ <laughs> มันเยอะอะผมก็อธิบายไม่ถูกเพราะว่าผมก็เพิ่งจะโหลดมาเล่นเหมือนกันก็ได้มา warm สักตาสองตาประมาณนั้น ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกก็อยากจะแบบทำคอนเทนต์ลงบ้างอะไรบ้าง เผื่อเล่นแต่เกม พี บี อะเนาะมันก็เบื่อแล้ว ไม่ใช่ถามว่าเบื่อไหมมันมันก็มีความเบื่อนะทุกคนแต่ว่า มันก็เป็นเกมที่เราชอบอะแต่ว่า เราก็อยากจะทำคอนเทนต์เกมอื่นลงบ้างนี่เจอละเจอละข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง อะไรวะ จะจบเกมแล้วทุกคน รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกได้อย่างนั้นเพราะว่าเสียงดนตรีมาขนาดนี้แล้วเรียบร้อยจบเกมประมาณนั้นก็ มันก็ไม่มีอะไรเยอะทุกคนมันก็เป็นแค่เอ่อทีมเดธแมทก็ธรรมดาเพราะว่าปกติเล่นกันเนี่ยเล่นกันทั้งหมดเอ่อทีมละเท่าไหร่วะ ทีมละสามสิบสองเอ้ยไม่ใช่ หกสิบสี่ สามสิบสองฝั่งละสิบหกคนใช่ปะ สิบหก หก สามสิบสองเออใช่นั่นแหละฝั่งละสิบหกคนก็มีแค่นี้แหละแต่ว่า นี่แหละมันก็มีแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรก็ผมมาเอ่อทำคลิปให้ดูก่อนว่าเอาแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เอาแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกันก็คือแบบไม่อยากให้ทุกคนแบบเออคิดเยอะอะไรเยอะเอ้ยไม่อยากให้ทุกคนแบบคิดเยอะว่าทำไมเกมนี้มันเล่นยากแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เล่นยากหรอกถ้าเกิดทุกคนเอ่อแบบศึกษามันจริงๆมันจริงๆมันไม่ได้ยากหรอกคือสำหรับคนที่เล่นคนที่ไม่เคยเล่นเลยนะและอยากจะเล่นก็คือ เกมนี้มันต้องเสียตังค์ซื้อนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีช่วงลดราคาช่วงแบบใน Epic แล้วก็ เอ่อ Steam แล้วก็อะไรอีกอะเอ่อ ซี ดี Key อะไรอะไรสักอย่างนี่แหละในร้านพวกแพลตฟอร์มขายเกมออนไลน์อะไรพวกนี้แหละทุกคนก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะทุกคนเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ยพวกอาวุธปืนอะไรเงี้ยเราสามารถแต่งได้อ่าเนี่ยช่องเนี้ยอ่าเราอยากใส่เป็นอะไรแต่ว่าเอ่อที่เราได้มาอย่างนี้คือเราเวลาเราเล่นอ่ะเราต้องปลดล็อกด้วยนะอ่ะอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยเวลาเราเล่นเราก็ต้องปลดล็อกเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆคือมันมีเทคนิคปลดล็อกของมันอยู่คือแบบเล่นไปบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินเองแล้วเราก็จะแบบมีอุปกรณ์เสริมมาแบบติดตั้งอย่างอย่างใส่แบบพวก red dot อะไรพวกนี้อย่างแบบพวกซูมแบบไกลๆอะไรอย่างนี้เวลายิงไกลๆได้เวลาแบบเราไม่อยากแบบปะทะอะไรเงี้ยเราก็สามารถเล่นแบบเน้นอะไรพวกนี้แบบสบายๆได้นะทุกคนคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบเน้นแบบไม่ต้องปะทะก็ได้ก็สามารถเก่งได้อะไรอย่างนี้นะก็คือเกมนี้คือแบบยิง สองสาม นัดก็ตายนะทุกคนก็ก็มันก็ไม่มีหรอกมันก็มีประมาณนี้ผมก็เข้ามาแบบเอาเป็นคลิปนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็เป็นออเดอร์ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมคิดว่าผมจะมาเล่นแบบโหมดอื่นแบบเต็มรูปแบบให้ทุกคนชมแล้วกันเอางี้ดีกว่าก็คลิปนี้ก็มาเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเผื่อจะสนุกกันนะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาแบบเปิดหัวคลิปหน่อยว่าเออว่าเรามาเล่นเกมอื่นนะในในปีนี้ก็อยากจะให้มีแบบหลากหลายในช่องก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมย้ำอีกครั้งนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน